สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับก็มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีดหมอ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งที่ ชาวนครสวรรค์ต่างให้ ความเคารพกราบไหว้นับถือได้อย่างสนิทใจนะครับว่าเป็นหลวงพ่อจ้อยท่านเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ ทุกคนนครสวรรค์ต่างรู้กันดีนะครับอันนี้เป็นมีดหมอ ของหลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรที่เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับที่สร้างมีดหมอนะครับอันนี้ผมก็เอามาให้ชม เพราะได้เป็นเล่มสวย เป็นเล่มสวยนะครับ อันนี้เป็น มีดหมอหลวงพ่อจ้อยเป็นด้ามงานะครับเป็นด้ามงาฝักไม้แหนเงินนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้แหนเงินแล้วหลวงพ่อท่านก็จะลงจานอักขระนี้ครับ จานเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคือจะเป็นจานสีแดงนะครับ แล้วเล่มนี้สวยคืองาไม่มีการปีลั่นเลยนะครับมีดนี้ เป็นมีดที่ สร้างในปี 2547 นะครับ 2547 เล่นหาง่ายนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านตอกหมายเลขนี่เลยครับตอกหมายเลข218นี่เล่มนี้เล่มที่218เล่มที่218และตอก ปีไว้ที่ปลายใบมีดนะครับ ปลายใบมีดตอก47นี่นะครับปลายใบมีดตอก47นะครับ ตอกอักขระยันต์ ตอกชื่อหลวงพ่อนะครับชื่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรอย่างนี้นะครับเป็นใบเหล็ก ตะปูสังขวานรผสมเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นจัดว่าเล่มนี้จัด มีดปีนี้จัดว่าน่าเก็บน่าบูชาครับเพราะว่าเป็นการ ใช้ตะปูสังขวานรกับเหล็กน้ำพีมาผสมตีเป็นใบมีดนะครับ เป็นมีดเล่มนี้เป็นที่สวยงามนะครับเป็นสวยงามและหลวงพ่อจ้อยท่านได้ปลุกเสก นะครับ ได้ปลุกเสกแล้วก็ จานทั้งฝักทั้งด้ามเลยนี่ รอยจาน นี่ครับ นะครับสำหรับมีดหมอที่ ท่านที่พี่ๆน้องๆ ที่อยากจะได้มีดหมอไว้บูชาไว้ติดตัวที่เป็นสาย ให้ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นผมก็ อยากจะแนะนำเป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับเพราะราคาก็ ตอนนี้ทางการซื้อขายทาง เช่าบูชานะครับเป็นซื้อขายน่าเกลียด <laughs> เป็นการเช่าบูชาก็ ตอนนี้ก็ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยนะครับเพราะว่าของจริงนั้น นั้นหายากแล้วของเก๊ก็เริ่มออกมาระบาดละ ตอนนี้ก็ใครที่มีกำลังทรัพย์ที่พออยากจะเก็บ นะครับผมก็แนะนำนะครับว่ามีดหลวงพ่อจ้อยปี 47 เนี่ย เป็นที่อะไรที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่าทันหลวงพ่อแน่นอนและมีการจัดสร้างที่แน่นอนมีการตอกอักขระสวยงามนะครับตอกหมายเลขกำกับอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้ที่ การสร้างชัดเจนนะครับ แล้วแหนก็เป็นแหนเงินคอทองแดงนะครับนี่อย่างที่คอเนี่ย ที่เขาเรียกว่าคอรัดดั้มนะครับ ที่เรียกกันว่าคอรัดดั้มคอรัดดั้มบางคนก็จะงงใช่ไหมคอรัดด้ามตรงไหนนี่คอรัดด้ามอยู่ตรงนี้นะครับนี่คอรัดด้ามนี่เป็นทองแดงนะครับนี่เป็นทองแดง นะครับแล้วนี่เป็นแหนเงินเป็นแหน3กับแหน5นี่อันนี้เป็นแหนเงินนะครับ นะครับ <coughs> นี่การตอกอักขระใบแทบจะ เจ้าของยังแทบจะไม่ได้ชักออกจากฝักเลยนะครับในเล่มนี้นะใบยังสวยวิ่งอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ช้ำยังไม่อะไรเลยนะฮะ นี่เลขตอกนี่ก็ชัดเจนนะครับ <coughs> ลึกตอกได้ลึกดีนะครับ น่าเก็บน่าสะสมครับผมก็เลยนำมาให้ พี่ๆน้องๆได้ดูครับได้ดูได้ศึกษานะครับว่า ในบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นหลวงพ่อจ้อยก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ พุทธคุณนั้น ไม่ยินหย่อนไปจาก ศิษย์ หลวงพ่อเดิมองค์ไหนเลยเหมือนกันนะครับเพราะหลวงพ่อจ้อยท่านมี เป็นพระที่ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบท่านที่เป็น หลวงพ่อที่ให้คนนครสวรรค์ต่างให้ความเคารพบูชากราบไหว้นะครับ หลวงพ่อท่านสร้างคุณประโยชน์ให้กับชาวนครสวรรค์ชาวศรีอุทุมพรเยอะมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้สร้างมีดหมอก็มีสร้างหลายรุ่นนะครับไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวก็มีรุ่น จากนี้ก็จะเป็นรุ่นก่อนนู้นก็จะเป็นใบเลดก็มีนะครับเป็นด้ามงา พอมา ที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับพอมีการตอกอักขระ สวยงามเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับเล่นหาง่าย นะครับแล้วก็ตอกอักขระยันสวยงามเป็นเหล็กน้ำพีผสมตะปูสังขวานอนตอกปีการสร้างปี 47 ตอก หมายเลขกำกับที่เล่มที่ 118นะอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราว่าอ๋อ มีการสร้างจำนวนการสร้างชัดเจนนะครับ แล้วของเก๊ก็เริ่มออกมาแล้วครับเนี่ยของเก๊มีนะครับแต่ของเก๊ใบไม่ได้เป็นใบ เหล็กน้ำพี <laughs> เป็นใบเหล็กธรรมดานะครับ มันก็ยังไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าเกิด พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจ นะครับ ที่อยากจะได้บูชามีดหมอที่มีพุทธคุณ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมผมก็แนะนำนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อจ้อยนะครับ มีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ เนี่ย วันนี้ได้มาเล่มสวยนะครับเอามาชมกัน เพื่อพี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะ ได้ ศึกษา ทราบประวัติหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ จะได้รู้นะครับว่าหลวงพ่อเดิมท่านนั้นมีลูกศิษย์เยอะนะครับ ลูกศิษย์เยอะในสายนครสวรรค์เราเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเยอะมากนะครับ ส่วนเล่มนี้ เขาก็ซื้อไปละ <laughs> เป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ แต่ก็ ยังไม่เดินทางมารับโอนเงินมาเรียบร้อย ท่านก็ให้ความเมตตาอนุเคราะห์นะครับ ไว้ใจนะครับ ไว้ใจถุงเงินพิมพ์หนู นะครับ ว่า โอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วก็ฝากมีดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ว่างๆท่านจะเดินทางมารับเองนะครับ ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ในความเชื่อถือ อย่างนี้ผมก็ดีใจครับ ผมก็ดีใจนะครับ แล้วก็จะพยายามนะครับ จัดสรรหามีดหมอแท้ ในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้ศึกษากันนะครับ แล้วช่วงนี้ชั่วโมงนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมนั้น เล่มจริงตัวจริงหายากมากครับ ไม่ได้มา ทำ คลิปให้พี่ๆน้องได้ชมเลย เพราะว่าเราก็พยายามนะครับ ผมก็พยายามเฟ้นหาพยายามเสาะหา แต่ด้วยความที่มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นที่ หายากมากนะครับ ตัวจริงหายากมากจึงต้อง พยายามต่อไปนะครับก็คงจะได้รับความเมตตานะครับ ว่าจะได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมมาทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ก็จะพยายามสรรหา มีดหมอสวยๆนะครับเอามาทำคลิป เพื่อให้พี่น้องได้ศึกษากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ